คลิปนี้นะครับท่านจะได้เห็นรถไฟสองขบวนที่ปกติจะไม่มีโอกาสได้เจอกันนะครับ ถ้า วิ่งมาตามกำหนดเวลา ขบวนสองสี่ถึงปลายทางธนบุรีนะครับหนึ่งเก้าเพื่อออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เนื่องจากวันนี้นะครับรถธรรมดาสองสี่ หลังสวนปลายทางธนบุรีรถจักรชำรุดนะครับ รถจักรชำรุดเลยล่าช้าเยอะเลย เข้าสถานีบ้านโป่งเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ ช้าไป สามชั่วโมงเศษเลยครับ ช้าเยอะมากนะครับวันนี้ ก็เป็นระบบทางคู่แล้วนะครับ รถส่วนใหญ่ก็ตรงเวลามากขึ้น แต่จะมีปัญหาหลักๆอยู่ตอนนี้เรื่องรถจักรรถพ่วงนะครับที่ ยังขาดแคลนนะครับ ยังไม่เพียงพอให้บริการนะครับก็เลยเกิดปัญหาชำรุดบ่อย เราไม่ได้ซื้อใหม่แล้วก็ เข้ามามากพอนะครับ ก็ยังต้องใช้รถจักรรถพ่วง เก่าๆนะครับไปด้วย ก็จะเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครับ เดี๋ยวก้าวเข้ามาก่อนนะครับสองสี่ก็ใกล้จะเข้าแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานียะลา ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจาก ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีราชบุรี สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
ไปช้าที่ไหนมาฮะ ไว้ไปหัวเสียที่ไหนมา
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
เอาเลยเหรอ มามืดเลย
ขอขอบคุณค่ะ
เจอโนก้าได้ปกติไม่เจอ โนก้าเมื่อกี้
ปกติไม่ค่อยเจอนานๆนานๆจะได้เจอคนเจอเจอ
เออเจอเจอไม่ใช่เรื่องดีอะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่ ต้นทางจากสถานีหลังสวนสุดปลายทางสถานีธนบุรี ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาล สถานีพรหมเดือดเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ